เจ้าเอาขันจะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อไม่ออกเด้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิดกันสุผู้สู่คน
อันว่าโพยไพสังอย่าได้มีมาตองขอให้เงินทองหล่นเต็มถงหล่นไทยความเจ็บไข้ขอให้เว้นเว้นให้อย่าสุมี
บ่ว่าสิอยู่ ฝั่งไทยและฝั่งลาวและจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วบัวทองห้องนางให้สำเร็จความหวังดังมโนนึกไว้ใจ
บ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย และสำหรับวันนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาหาทาง
เจ้าปรารถนาอายุนั่นขอให้ยืนยาวมั่นห้อยขวบพันวัดสา
วัด อ่าวัดป่าแก้วกัลยาของทางบ้านบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
วันนาขอให้สีใสแจ้งพระจันทร์เพ่งปุมเปี่ยมสุขขาขอให้มีความสุขสุขอย่าได้มีมาตองพละขอให้แข็งเก่งกล้าจดมันอย่างยอดขามเจ้าเด้อสาธุ
โดย อ่ะกระทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ประกาศอโลโปข้าวกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาไม่ออกยังนี่
โดย
ไม่ออกนี่มีปัจจัยอยู่สี่พันกีบ
ก็ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ด เอ่อแห่ที่การบ้านการเมืองของทางบ่าวเก้าแหละพี่น้องเนาะ
เจ้า เอาทอดในเพิ่น เจ้า
โดยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าลายใหญ่ห้างไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาแม่เท่ายังน่ะ สิบพันบ่ อ่าแม่เท่ามอนเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่สิบพันกีบเด้อไม่ออกเด้อ
อ่าครับเบิ่งรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะไปกันเลย
อะไรกันเอาข้าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมาเด้อปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่แพ้สบายหรือซอยนี่พ่อยหอยยิ่งขอให้สมมาตรมุ่งมโนเจ้าปรารถนาอุอามุนมามุนมาสาธุ
กะเพิ่นก็แก่กองตุ้มกองหางพี่น้องเอ้ย ให้ได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วก็มีแม่ใหญ่ศูนย์บ่ จะแม่ใหญ่สุด ศูนย์เนาะเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทเนาะอ้าวมีมาอีกแล้วคุณยายพ่อแม่เล่าหักดีแท้ๆข้าวนี่ได้เรียนมาด้วยศรัทธาแก่กล้าได้ใหญ่ยางมาหาได้มาท่านเงินบาทเท่าใดบ่ท่านโห
ตอนนี้ก็แห่อ้อมวัดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า
ดูไปแล้วเป็นจำนวนหนึ่งร้อยบาทขอให้เป็นสันฟ้าเด้อป้าเจ้าเฮ็ดงานก็ขอให้เขาปีละพันสองพันเด้อเต่าทางเมีย
อ่าทางสหพันธ์บ้านเฮากับพี่น้องเอ้ย
ท่านเจ้ามีลูกยิ่งก็ขอให้เว้าง่ายๆท่านเจ้ามีลูกชายหลานชายก็จะได้ดีด้านจ้าป้าให้เชื่อฟังกันเด้อสาธุ
อ่า
อ้าวมีมาแล้วแม่จอมสีเพิ่นเนาะโอ้ยเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่สิบพันกีบเนาะ อันนี้หมอลำเรื่องเก่าเพิ่นมาอีกแล้วเด้นี่แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่อย่างเก่านี่จอมสีบ่ มีสิบพันกีบได้กับแม่เฒ่า แม่เฒ่าหยัง
เอ็ด เอา
เออแม่เฒ่าอุ้ยนะเนาะ
เอา
เจ้าเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่สิบพันกีบเนาะเอาหักเขาแก่แล้วเนื้อเย็นหนังงานเนาะแม่ใหญ่เนาะหูตาเสียกับบ่คือยังน้อยให้เจ้าทำบุญสร้างกินท่านอย่าประมาทบุญที่สร้างจะอยากนำบุญที่น้อยน้อยใหญ่ออกตนญาติโยมพ่อตู้แม่ส่วนพ่อใหญ่แม่ย่าพ่อตาพ่อใหญ่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะคนละสี่สาห้าสิบ
เอา พี่น้องเอ้ยเอา เอา เอา เออ ได้พี่น้องเอ้ย เอา เอาลงไปวันนี้พี่น้องเอ้ย
นะ แม่หยัง
อ่าหลังจากพอแล้วเพิ่นก็มาพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเครื่อง
อะไรกับแม่เฒ่าหยังนี่เก้าบาท
ขนมข้าวต้มขนมมาแจกทางอ่าสหพันธ์บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เออแม่เฒ่า
มื้อนี้เป็นมื้อบุญ
แม่เฒ่าจูมเนาะเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่เก้าบาท
ทางบ้านบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
โดย
เก้าบาทเด้อ อะไรกับแม่เฒ่าหยังเนาะบัดนี้เนาะ เอาลังไหลกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยอันนี้ละเพิ่นว่าฝูงหมู่เศร้าสัตว์เสือคนเล่าหน่อยใหญ่ตั้งแต่เหนือตลอดใต้พากันสร้างส่วนบุญ สืบทอดตั้งแต่พุ่นปูญาตายายพากันทำความดีหิตข้องเดิมเข่าพากันบูชาเจ้าองค์พุทโธผู้ประเสริฐผู้เพิ่นเกิดห่มห้องซึ่งพื้นมนุษย์คนเพิ่นได้ขนสัตว์ขามาเวจีให้มุ่งสร้างหวังให้โลกมนุษย์นี่หนีพ้นจากหมู่บ้านองค์สัพพัญญูเพิ่นบ่ยอมยากสละแห่งที่ตนต่อเพื่อคนทั้งหลายสละท่านทั้งสิ้นบุญวาปาบุญกฐินบุญกองเขามีมาตั้งแต่ก่อนเพิ่นได้สอนทางไหนให้เฮาหูสืบมา
เพิ่นก็น่าจะเป็นทางเอ่อมาจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมาแจกเครื่อง
ขอเชิญเด้ อพวกแม่ป้าน้อยยกคุ้มหลายพากันทำความดีแห่งองค์พุทโธเจ้าพากันถือศีลหาปาหน้าให้เว้นหลีกอาทินหน้าท่านอีกด้วยให้ได้เว้นจากกระทำเนาะพี่น้องเนาะเอาออกตนญาติโยมเราได้มาโปรโมทนาเมื่อนี้ข้าจะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อไม่ออกเด้อ
ของทางชาวบ้านพี่น้องเอ้ย
อันว่าผู้ไพสังอย่าได้มีมาต้องขอให้เงินทองล้นเต็มถงล้นไทยความเจ็บไข้ขอให้เว้นเว้นให้อย่าสูมีบุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วโบสถ์ห้องห้องนางให้สำเร็จความหวังดังมโนนึกไว้ใจเจ้าปรารถนาอายุนั่นขอให้ยืนยาวมั่นห้อยขวบพันวัดสาวันนาขอให้ผิวใสแจ้งพระจันทร์เพ่งคุ้มเปียบ สุขาขอให้
ตอนนี้เพิ่นก็แจกขนมกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ได้ฮะ เป็นข้าวจี้ปาเต้พี่น้องเอ้ยเป็น
แต่ว่าส่งบ่ทันหลายผู้ใดมีใจใส่ศรัทธามาประกอบส่วนนั้นเริ่มไม่ออกเลยได้สิบล้านไม่ออกเลย เออไม่ออกลงมาแง้วออกมาจะพักคอไม่ออกมาได้ไหนมาประกอบสายเด้อ เออ เดี๋ยวนี้หาก็ได้เก้าล้านห้าแสน เอาผู้ใดมีใจศรัทธาเข้ามาเด้อไม่ออกเด้อเข้ามาเด้ออ่าเข้ามาประกอบส่วน มาประกอบส่วนเออ เอาไปออกอย่างนั้นว่าเลยเข้ามาก่อน เออมาเยอะมาทั้งพี่มาพี่มาหาก่อนพี่ น้ำยอดนะบ้านนั่งพี่ เออไม่ออกลาตรงแง่เออมาประกอบส่วนต่อยอดน้ำมัน ของมากระถิ่นเจ้าพันกีบเออ ไม่ออกยัง อ่าแม่ออกกีบลงมาแง่ อ่าก็มีอยู่เก้าพันกีบมาต่อยอดเนาะ อ่าอาสาธุฟังจุโตเด้อได้ดังความปรารถความปรารถนา ให้อยู่ดีมีแห้งให้ซื้อได้ขายมา
อ่ะสบายดีเด้อสบายดีเด้อ <laughs> เด้อสบายดี
สบายดี
พลามันคงมันหงเงินรับรวยมันเงินมันเงินมันเงินสาธุ
เบาลาวพาเพลิน
อ่าพระกันมาก่อน
เออรู้รู้จักอันบ่าวลาวพาเพลินอยู่บ่ครับ
อ่า
รู้จักอันบ่าวบ่าวลาวพาเพลินใช่ไหม
นี่พี่ก็รู้จัก
อ๋อพี่เขารู้จักอันบ่าวลาวพาเพลินใช่ไหมอ๋อ อันนี้ผมบ่าวบ่าวเก้าบ่าวเก้าสู้ชีวิตครับผมเออบ่าวเก้าสู้ชีวิตครับผม อ๋อเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ได้ อ่าทางบ่าวลาวพาเพลินเฮาเพิ่นเพิ่นกลับมาพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อบ่าวลาวพาเพลินสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โดย
มาเจอกันเนาะ
โดย มาเจอกันด้วยบังเอิญพี่น้องเอ้ย อ่ามางานบุญวันศีลบ้านเฮาเนาะบ่าวลาวพาเพลินเลย โดย
บ้านเดียวกันกับแม่นพี่น้อง
โดย โดย <laughs> คนละหมู่บ้าน
เจ้า
<laughs>
นะกับผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะเออทั้งศิลวัตใหญ่ของเพิ่นคืออาจารย์ดวงเพิ่นกะ
บ่บ่บ่เอาดอกบ่ลาวเอ้ย บ่ได้ลองเบิ่งเนาะ
ได้รับของเอาคนญาติโยมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยอ่ะเดี๋ยวทางบ่าวเก้าสิได้ลองหมู่อยู่ดอก
อ่าที่ว่าได้มาโปรโมทนาในงานบุญมหากฐินในมื้อนี้
ให้พี่ให้น้องเอาสักก้อนบ่ลาวเอ้ย
เออก็ถือว่าสรุปยอดก็ได้หลายเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับท่านใดหรือว่า ฮะ อันเดได้เก้าล้านเก้าแสนก่อน ห้าห้าแสน เจ้าได้เก้าล้านห้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ายังบ่ฮอดสิบพี่น้องถ้าแม่นนับอยู่นี่ก็คือสิฮอดอยู่
ตอนนี้ก็เพิ่นเอาขนม มาแจกเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย แต่เสียงเพิ่นประกาศทางในสิเสียงดังในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเก้าก็ขอกราบขอโทษขออภัย
อ่าได้ใดก็เป็นส่วนบุญส่วนกุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อกินยาบอกจกยาลงบาดนี้ก็ได้
นำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย่
เอ อทานหาให้ได้สิบเด้อพี่น้องเด้
ถ้าว่าบ่ได้ยินเสียงบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ยเนาะ
อที่ออกตนญาติโยม
เออ
ที่ได้มาเอาโปรโมทนาในมื้อนี้ก็ขอให้เป็นของทานแก้วท่านทิพย์อย่าได้บกเขินหาด อย่าได้ขาดเขินว่างจักเทื่อเนาะพี่แล้วก็ไม่ออก
อ่ามาแล้วพี่กับพี่น้องเอ้ยเป็น
ไม่ออกกี่ เออไม่ออกนี่จ้าเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่สี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าเพิ่นอ่าเฮ็ดประดับพี่น้องอะเนาะ
เอาท่านเจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสเด้อไม่ออกเด้อปรากฏในเมืองคนอย่าถึงจดเงินใส่แท้สบายมือซอย
ประดับที่ว่า เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดช้างเฮ็ดม้าพี่น้องเอ้ย
มีก้อยหอยยิงขอให้สมมาแทงมโน
รูปช้างรูปม้าพี่น้องอะเนาะ
เจ้าปรารถนาอายุมันโนทุกขังพลังมันยืนมันยืน
อ่ะ ผู้สาวเพิ่นก็ถ่ายรูปถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย เป็นรูปปั้นช้างม้าพี่น้องเนาะเออโอเค
อ่าลง
อ่ะผู้สาวเพิ่นหยอกกันแหละพี่น้องเอ้ย
อ่าลงอ่าน้องก็ ยอดกฐินนะก็เริ่มขึ้นแล้วนะบัดนี้
สิบล้านสองแสนสามหมื่น
รูปปั้นพี่น้องเอ้ย
สี่พันกีบ สิบล้านสามแสน สามหมื่นสี่พันกีบเงินบาทอยู่ที่แปดพันหรือจุดพันหนึ่งพันแปดร้อย อ่าเบิ่งเจ๊เจ๊เจ๊หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเท่าไรอยู่นี่นะ เออ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดแปดเก้าสิบบาท เอ่อเงินบาทหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท
ก็เป็นผู้แซ่บผู้สาวพี่น้องเพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังกันไว้พี่น้องเอ้ยเป็นที่ระลึกพี่น้องเนาะ
เงินกีบได้
เอ
สองแสนสามหมื่นสี่พันกีบ
อ เออบ่ต้องอายกล้องอายดอกน้องสาวหลาย บ่ต้องอายกล้องอายดอก
เอาเล่ เอาดีๆ
ให้ได้นี่เนาะ
หนึ่งสองสาม เห็นว่าก็ได้เอาดีๆดีกว่า
เพิ่นลงมาจากลงมาวัดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเนาะ ลงวัดว่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อ่า จักเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ เข้าไปหา
อ่าลง อ่ายับไปเดียวเด้อ
คนที่รู้จักกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออยอดกฐิน
ก็จักเพิ่นเฮ็ดไปเพียงแล้วพูดแหละ
มาแต่สวรรณเขตเอ่อ
ยิ้มเชยอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้สิบเอ็ดล้านแล้วบาทนี่
อ่ะเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า
อ่า พันพันแปดร้อยเก้าสิบบาท
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันโดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเด้อสบายดีเด้อจัดบอล
อยู่ดีมีแห้ง แล้วอยู่ทางใดมา
อ่าอยู่ในบ้านนี่แหละ บ่ได้ค่อยลงมาเพราะว่าเอ่อ เอ่อหาท่าแต่คลิปอันช่วยเหลือคนทุกข์คนยากกันแหละไอ้ปอนเอ้ย
เออนำมาโดย อาจารย์พลวีแล้วก็ไม่ออกดวงใจมาแต่สวรรณเขต
ซอยงานอาจารย์ อันนี้ก็เร่ง
เลย
เออไม่ออกใจดี
เทจะว่า
เร่งเทวะนี่นะ
มาแต่สวรรณเขตเด้
แต่ห้าโมง
เออ
อ่
สองสาม
ได้
า
คนหนึ่งนะคนบ่หลาย
ยอด มา
โดยโดย
เออเป็นเงินกีบอยู่
คนสองสามคน
คนบ่หลายเนาะ
เอ็ดล้าน
อ่าเพิ่น
เออ
ทางไอ้ปอนเพิ่นนี่เพิ่นเคยบวชกับบ่าวเก้าพี่น้อยเนาะ เมื่อก่อนก็เคยบวชนำกัน <laughs> แต่เป็นลูกศิษย์เพิ่นนี่แหละทางเมื่อก่อนกับบ่าวเก้ากับพี่น้องไอ้เนาะ อ๋อนี่เพิ่นห้องว่าหยังก็นี่นะข้องบ่นี่นะ
อันนี้นี่ก็
สี่หมื่นเจ็ดพันกีบเงินกีบเงินบาทอยู่หนึ่งพัน
โดย โดยโดย
แปดร้อยเก้าสิบบาท
อ่าข้องพี่น้องไอ้เนาะข้องใหญ่พี่น้องเอ้ย
อ่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท อันนั้นเลยช่วยงดสองพันเงินบาทเท่านั้นจะตีนะเลยจะตีถวายคือเอาทุกคนก็มาต่อยอดเงินบาทที่ก่อนนั้นก็ได้หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทอ่าเอาเงินบาทมาบริจาคตึ้งอีกมาได้สองพันทุกคนจะงามเนี่ย
อ่ะทางบ่าวเก้าจะขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ่า
อ่า
อ่ะสบายดีอ้ายสบายดี
พันแปดร้อยเก้าสิบบาทยังร้อยสิบบาท
โด ย อ่ะน้องขอตัวกลับก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ใช่เลยใช่เลยยังร้อยสิบบาทเนาะอ่า
โดยสบายดีอ้ายสบายดีโดย
ต่อยอดขึ้นมันพอเนี่ยเออ บริจาค
พี่พี่น้องนี่เอ้ยเนาะก็ทางบ่าวเก้าก็
ไม่ออกยัง
ไปลงมาถ่ายทาง วัดวาทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ไม่ออกสีแพงมันก็ร้อยเก้าบาท
อ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็ จะได้ลำลาลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่าง
ไม่ออกลาวัน หนึ่งร้อยบาทเออ
คลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย
ร้อยเก้าบาท
ก็ทางบ่าวเก้าก็ขอ
มาประกอบส่วนอนุโมทนาเนาะ
ขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซีทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชม
เอาผู้ใด ยังเด้อผู้ใดยังว่ามีใจเป็นศรัทธาอยากมาประกอบส่วนสร้างศาสนาบ้านเฮาเนาะให้เจริญรุ่งเรือง
แต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ถ้าว่า เราก็ว่าผิดพลาดประการใดทางเราก็กราบขอโทษขออภัย
พร้อมด้วยพระสงฆ์ญาติโยมพุทธศาสนาของเฮาให้ดำรง
นำพี่นำน้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยู่ในศาสนาอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โดย ทางเราก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องเนาะ
ขอเชิญบริจาคร่วม สามัคคีน้ำกันเนาะกองมหากฐิน
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจวันนี้ก็มาเอาบุญร่วมบุญนำกันพี่น้องเนาะ
ออกบุญมีมาแต่สวรรค์เขตน้ำกันไม่ว่านี่ก็ดีเออ
โดย อ่ะสุดท้ายนี้ทางเราก็ขอลำลาพระจากพ่อแม่
มาแต่สวรรค์เขตน้ำกันกันหนึ่งแสนกีเพิ่นก็มาโมทนาเนาะต่อยอดกองมหากฐินี
ก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางเราก็ขอกล่าวคำว่า สบายด พี่น้องสบายดี
กองมหา